เดี๋ยวเดี๋ยวมึงโกรธใครมาเนี่ย
เออเอาได้แล้วเหรอ ว้ายว้าย ว้ายเดี๋ยวก่อนทำไมมันปิ้นน่ะ เอออุ้ยเจ๊คล่องมากเลยอ่ะ
เจ๊รู้เจ๊รู้
อุ้ยคุณสุนทรรู้คุณนี่แหม่จริงๆเลย
ต้องทำ
ทุกอย่างต้องทำเร่งเวลาหมดเลยนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพอมันเย็นแล้วมันไม่
ไม่ได้เนาะ
โอ้
แม่หนูหนูช่วยเลยมาทางนี้หน่อยพี่ เก่งเนาะหนู ทำกัน
ว้าวโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราสวัสดีคุณผู้ชมก่อนขอบคุณสองหนุ่มด้วยคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะนี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิน วันนี้หากินกันแต่เช้าเลยคุณผู้ชมค่ะตอนนี้โอ้โหเมื่อกี้น้องผัดได้อารมณ์มากเลย
ตอนนี้ลิ้นจุกเลยตอนนี้
เออจริงๆคุณผู้ชมค่ะเราเปิดรายการมาเนี่ยอยากให้พิธีกรผัดแต่เราไม่เห็นมาก่อนว่าจะผัดกันยังไง
ใช่
พอเจอตะหลิวเข้าไปเป็นไง
ก็ให้เขาผัดดีกว่าเราไม่ได้
ถ้าเห็นขนมแบบนี้เรานึกถึงอะไร
ก็นึกถึงคุณปู่คุณย่าที่เขามาทำเอาไว้ขายตามงานวัดทั่วไปอะคุณแม่
คนรุ่นเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เหมือนเหมือนแบบว่าคล้ายๆกายศาสตร์อะถ้าเห็นอย่างเงี้ยเราคิดถึงกายศาสตร์
คุณผู้ชมค่ะที่เห็นอยู่นี่นี่คือขนมเขาต้องบอกว่าขนมข้าวกรอบสยามดูแบรนด์เขาดูแบรนด์เขาแต่พอเราเห็นขั้นตอนแบบนี้ทุกคนจะคิดเหมือนกันหมด
ว่า
นึกว่าเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเพราะว่าเป็นขนมของผู้ของรุ่น
โบราณแล้วยังไง
แต่จริงๆแล้วที่เห็นนี่ไม่ธรรมดาถูกไหมพี่สุขา
ค่ะเป็นเด็กสมัยใหม่เด็กรุ่นใหม่ยังน้อยด้วยแล้วที่สำคัญนะเด็กคนนี้นะครอบครัวเขาเป็นนักธุรกิจที่ผ่านประสบปัญหาเครียดการเงินอย่างหนักหนาสาหัส
ต้องบอกเลยว่าผ่านหนักหนาสาหัสมาได้แล้วก็ผ่านมันได้ด้วยขนมข้าวกรอบสยามเราพบกับเจ้าของเขาเลยค่ะน้องบิ๊กค่ะ
จริงๆด้วยเด็กจริงๆด้วย
บิ๊กจ๊ะมาขายประกันเหรอลูก
ขายขนมข้าวกรอบครับ
ขายขนมข้าวกรอบ
เดี๋ยวเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นเด็กไม่ให้เหรอคะบอกเด็กไง
หนูคิดสูตรนี้ได้ตั้งแต่ตอนหนูอายุเท่าไหร่
ประมาณสิบสาม สิบสี่ประมาณนี้ครับ
แล้วตอนนี้หนูเท่าไหร่
ตอนนี้บิ๊กสิบเก้าครับ
สิบเก้า
เขาทำธุรกิจนี้ตั้งแต่เขาอายุสิบสาม
เดี๋ยวสิตอนนี้สิบเก้ากี่ปีเองนะ
ก็สิบหกปีแล้ว
หกปี
หกปี
ไม่สิบสามหนูคิดได้ยังไงอะลูกตอนนั้นน่ะ
ต้องย้อนกลับไปนานๆเลยครับคือตอนแรกบิ๊กเรียนที่จีน
ค่ะ
แล้วคุณแม่เนี่ยชอบส่งขนมไทยขนมต่างๆนานาไปให้กินก็ส่ง อี เอ็ม เอส ไปแล้วทีนี้ชอบส่งกายศาสตร์เราก็ชอบกินตอนนั้นจัดไอ้ติดปัญหาตรงที่จัดฟันนะครับ มันก็เลย
มันเหนียวอะเนาะ
มันติดเหล็กแล้วมันเหนียว
ใช่มันทานไม่สะดวก มันก็เลยเป็นจุดเล็กๆตรงนั้นแหละครับคือเอ้ยเราอยากกินกายศาสตร์กรอบ
เดี๋ยวนะเราเป็นเด็กแต่ชอบกินกายศาสตร์ เออ
ตอนนั้นตอนนั้นหลายอย่างครับคุณแม่ชอบส่งไปแต่ก็กายศาสตร์นี่แหละมีปัญหากับผมมากที่สุด
แต่สงสัยว่าอายุสิบสามทำไมรู้จักคิดขนาดนั้นตอนตอนเราสิบสามปี หนูแหม่มสิบสามพี่แหม่มคิดอะไร
ยังนุ่งกางเกงในสีแดงวิ่งตากฝนอยู่
เจ๊
จริงๆ
เรายังไงเราอ่ะ
เราไม่มีนุ่งกัน
ไม่มีตอนนั้นสิบสามนั่งไม่มีกางเกงในนุ่งเลยนะจำได้เลยว่าปหกเนี่ยมีกางเกงในตัวแรก ตีลังกาโชว์เพื่อน อยากให้รู้ว่าฉันมีกางเกงในนุ่งแล้วพอกลับไปบ้าน
อายุคุณผู้ชมเรากำลังเล่าอายุสิบสามนะคืออยากโชว์เหนือบิ๊กว่างั้นเถอะอยากโชว์เหนือบิ๊ก
พี่มีกางเกงในตัวแรกแล้วลายดอกด้วยพี่ตีลังกาโชว์เพื่อน
ตีลังกาทั้งวันเลยจะโชว์เกงใน
มาเลยตีลังกาแข่งกันไหมล่ะเออ
เออาโชว์เออา
โชว์ไปบ้าน
ทำไม
ขาดรูป
แต่บิ๊กอะ
เป้าขาด
บิ๊กอายุสิบสามนี่รู้จักคิดเรื่องของธุรกิจคลิกเล็กๆเองบิ๊กเป็นเป็นเป็นลูกครึ่งไทยมาเลเซียเหรอ
ใช่ครับคุณพ่อเป็นคนมาเลเซียครับใช่ที่ตอนนั้นเนี่ยให้ส่งไปเรียนก็เพราะว่าที่บ้านทำธุรกิจนำสินค้าเข้าจากจีนนั่นแหละครับก็เลยให้อยากให้ไปได้ภาษาเพื่อที่จะมาต่อยอดแต่เจ๊งก่อน
อ๋อเพราะเราทำสินค้า
เกิดวิกฤต
ครับ
เกิดวิกฤตกับกับครอบครัวเกิดอะไรขึ้นลูก
ก็ก็ทำตอนแรกก็ทำอยู่ดีๆนั่นแหละครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่องเรื่องเงินนี่แหละครับทางบริษัทก็ไปไม่รอดก็เลยเจ๊ง
มันมันขนาดไหนมันไปไม่รอดถึงขนาดบิ๊กต้องหยุดเรียนเลยไหม
จริงๆถามว่าต้องหยุดเรียนไหมจริงๆมันโฟลต่อได้ครับแต่ว่าคือตังเราจ่ายครบแล้วแต่เราลาออกมาเพื่อที่จะเอาตังส่วนที่จ่ายไปแล้วน่ะมาลงมามามาเป็นทุนด้วยใช่ครับ
ว่าเขาคิดได้นะ
แล้วตอนนั้นหนูสิบสามหนูคิดว่าอะไร
คือตอนนั้นมันไม่มีแผนการคุณพ่อเป็นธุรกิจแต่ว่าเราไม่เคยทำตรงนี้มาก่อน
หนูยังเรียนอยู่ลูก
ใช่ครับแต่เราคิดว่าเราอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ช่วยพ่อแม่จากวิกฤตตรงนั้น
ไปบอกพ่อแม่ไหม
บอกครับบอกบอกหมดบอกคุณยายบอกแม่บอกพ่อคืออยากจะทำอะไรก็ได้
ไปบอกท่านว่าไง
ก็อยากทำขนมนี่แหละครับคือคือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะทำออกมาเป็นตัวนี้คือเราอยากจะทำกายศาสตร์ให้มันกรอบเฉยๆ
แล้วทุกท่านบอกว่าไง
ไม่เห็นด้วย
จริงเหรอ
ไม่เห็นด้วยสักคน
แล้วหนูไงเขาเขาเขาแบบไม่เห็นด้วย
ตื้อไปเรื่อยๆแล้วคุณยายนี่ตัวดีเลยคือยิ่งไม่เห็นด้วยเลยครับ
อ๋อเหรอ
เพราะเราอายุแค่สิบสามทำธุรกิจเนี่ยเขาไม่เชื่ออยู่แล้ว
ครับผม
แล้วยิ่งยิ่งยิ่งที่บ้านกำลังแย่อยู่ด้วยใช่ไหม
แต่ว่าหนูก็ไฟจนได้เหรอ
ไฟจนได้ครับ
ไฟจนได้หรือว่าดื้อจะทำ
ก็ทั้งคู่เลยครับ
ทั้งสองอย่าง
ทั้งคู่เลย
แล้วเริ่มต้นยังไงเริ่มต้นยังไงพอ
คือเริ่มต้นเนี่ยเรา
ไม่เห็นด้วย
ตื้อเรื่อยๆอะครับ
ตื้อจนได้
ตื้อตื้อจนได้แล้วก็พอได้ตัวนี้มาปุ๊บก็เราไปเปิดครั้งแรกที่ประเทศมาเลเซียครับเปิดที่มาเลก่อนเพราะคุณพ่อเป็นคนมาเลก็ไปฐานคุณพ่อก่อน
จ้ะ
เปิดได้ประมาณปีหนึ่งแล้วกลับมาที่เมืองไทยครับ
แสดงว่าขายดีใช่ไหม
ที่มาเลครั้งแรกก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกครับก็ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเริ่มจากตลาดนัดตลาดสดตลาดเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมาเมืองไทยล่ะ
กลับมาเมืองไทยปุ๊บเนี่ยยอดขายไม่ดีเลยตอนแรกนะครับ คือด้วยขนมที่หน้าตาของเราเนี่ยมันคล้ายๆกับขนมไทยทั่วไป
ใช่
เช่นเอ่อหลาย ๆ อย่างนะครับก็เลยลูกค้าไม่ชิมก็เลยไม่ซื้อครับแต่ว่าพอได้ชิมเนี่ยก็ก็ก็จะกลับมาซื้อเกือบทุกรายครับ
ตอนแรกที่มาตั้งโชว์ในเมืองไทยคุณผู้ชม ทุกคนเดินผ่านมา แล้วก็เดินไปไม่หยิบไม่จับเลยนะ
ใช่
ใจแป้วไหม
แป้วครับ แต่ว่าก็คุณแม่นี่แหละครับ ก็คือแบบเอ้ยเราเราเรามาสุดทางแล้วอะครับ คือมันไม่รู้จะไป
ขนาดนี้แล้ว
ใช่ มันไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว
แล้วเรา
เรียนก็ไม่ได้เรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเรามีวิธีเรียกเรียกร้องให้คนที่มาสนใจสินค้าเรายังไงโดยวิธีแบบไหน
โดยการจัดชิมครับ จัดชิมก็คือทำเชียทำทำเสร็จแล้วก็
ให้ชิม
ให้ชิม
แบบนี้เลยไหมลูก
ใช่ครับ
หนูทำแบบ
ทำอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยครับ
เหมือนที่โชว์ให้พวกพี่ดูเนี่ย
ใช่ครับ
คือบิ๊กเขางี้ ในเมื่อทุกคนเห็นว่าขนมไทยจะทำไมเราถึงไม่ชิมเลยพี่ตั๊กคือพวกเราอ่ะคุ้นเคยกับขนมพวกนี้
ใช่
แล้วเราก็รู้รสชาติมันดี
อ่าฮะ
ทีเนี้ยใครจะไปรู้ว่าของของบิ๊กเนี่ยมันพิเศษจากขนมไทยทั่วไปหรือเจ้าอื่น ๆ หรือพวก homemade อื่น ๆทำยังไงบิ๊กก็เลยไม่รู้จะทำยังไง คือยืนก็แล้วอะไรก็แล้ว ถ้าเป็นคนอื่นเลิกไหม
เลิก
เลิก
หมดกำลังใจ
หมดกำลังใจ
หมดกำลังใจแล้วเอาจริงแล้วเนี่ยเราคิดเลยนะ
ใช่
ถ้าเรามองเห็นนะโอ้ไม่เอาอะขี้เกียจติดฟันมันต้องหนืด
ใช่
เออ
แต่พอแต่พอบิ๊กเอาใหม่คิดใหม่ก็เลยจัดแบบนี้เลยใช่ไหมลูก
ต้องแบบ
ใช่ครับ
จัดแบบนี้ไปตีทุบๆผัดอย่างเมื่อกี้เนี่ยปัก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 
ครับ ใช่
แล้วบิ๊กทำหน้าที่อะไร
คือตอนนั้นบิ๊กก็เป็นหน้าที่ผัดนี่แหละครับ คือบิ๊กทำทุกอย่างเลยแหละผัดตัด
ด้วยตัวของเขาเอง
ใช่ครับ
ด้วยตัวของ
คิดเองทำเอง
เอ่อประมาณนั้นครับผม แต่ก็มีทีมงานช่วยด้วยครับ มีคนช่วยสองสามคน
อ่ะบิ๊กผัดแล้วไงลูก
ก็ผัดแล้วก็ตัดแล้วครับ ก็เรื่อยๆทำมาเรื่อยๆ จนมีลูกค้า complain
ค่ะ
เรื่อง packaging ครับ เดี๋ยวบิ๊กเอาให้ดูเรื่อง packaging ตัวแรกของเรา
ตัวแรกของหนูคือ
ใช่ เป็นแบบนี้ครับ เป็นแพ็คใหญ่
อ๋อ มันก็คือขยาศาสตร์
ใช่ครับ มันคล้ายๆกายศาสตร์แต่เป็นอย่างนี้นะครับผม
หนูขายเท่าไหร่
แล้วเขา complain ว่าไง
complain ว่ามันใหญ่ไปกินไม่หมด เยอะไปแล้วก็เก็บไม่ได้ด้วย
แล้วหนูทำยังไงต่อ
ก็เลยบิ๊กก็เลยคุยกับคุณแม่ก็เปลี่ยนแพ็กเกจครับ เปลี่ยนแพ็กเกจเป็น สามถุงร้อย
พอสามถุงร้อยปุ๊บเป็นไง
ยอดขายก็เพิ่มขึ้นมาเลยครับ ลูกค้าก็สนใจมากยิ่งขึ้น
ชม ฟังนะ จากเด็กคนหนึ่งที่บ้านเนี่ยต้องบอกเลยวิกฤต
อืม
ถ้าจะพูดคำว่าล้มละลายก็จะเยอะไป แต่เด็กคนนี้อายุ สิบสาม นะวันนั้นณวันนั้นนะ บอกพ่อแม่ว่าขอหยุดหยุดการเรียนก็เลยมาทำหนูใช้เวลากี่ปีถึงจะมาเป็นข้าวกรอบสยามได้อย่างที่เราเห็น
ครับ ระยะเวลาเกือบเกือบเกือบนะครับ ประมาณ หนึ่ง ปีครับผม
ปีหนึ่งอะ
พัฒนาทำไปเรื่อยๆ
ตั้งแต่มาเลเซียจนมาเมืองไทย เอาวะ ไม่กินก็ต้องให้มันรู้กันไป ผัดให้เห็น
ครับ
ผัดโชว์ทำให้เห็นแล้วเดี๋ยวคนต้องจะกินในที่สุดก็ประสบความสำเร็จ
ใช่ครับ
จนถึงทุกวันนี้ขายได้วันละกี่ถุง
เอ่อ
โอ้ไม่อยากถามเลยอะ
ก็
เพราะว่ามันส่งออกนอกแล้วอะ
ครับก็เอ่อ
อยู่ได้
ส่งออก
เราเราก็ส่งทำทำเรื่อยๆครับ แต่ว่าวันหนึ่งของเราเนี่ยผลิตได้ประมาณ สองถึงสามพัน ถุงครับ
อืม
ใช่ครับ ถ้าเป็นยิ่งออกบูธเนี่ย มีมีมีหลายพันนะครับ ประมาณ หกพันถึงหมื่นหนึ่ง
เมื่อกี้ทุกคนกินแล้วเป็นยังไงคะ
อร่อย แต่ทีนี้เนี่ยคุณแม่ขาจะบอกว่าน้องมีโชว์มาตรงเนี้ยไม่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างคะไหนพี่ตั๊กลองพาน้องไปดูสิลูก
เรามีทั้งหมด สาม รสชาติด้วยกันนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็จะเป็น
อันนี้อะไรลูก
รสไรเบอรี่งาขาวครับ จะเป็นข้าวไรเบอรี่ล้วนใส่งาขาวอย่างเดียวเลย
แล้วนี่อันนี้นี่แบบนี้
อันนี้ก็จะเป็นรสถั่วลิสง
คืออันนี้
ใช่ครับ
และอันนี้
อันนี้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ
พี่ตั๊ก
งาดำ
หนูแหม่มบอกคำเดียวคุณผู้ชม ทุกคนเห็นมันธรรมดา แล้วก็เหมือนเออเคยเจอต้องชิม พอเคี้ยวเข้าไปคุณผู้ชมจะรู้ว่ามันแตกต่างจากทั่วไปยังไง
มันกรอบและละลายเลยนะ
มันใหม่
มัน
มันใหม่ มันหอม ตัวข้าวที่เขาทำอันเนี้ยพอเคี้ยวไปแล้วมีกลิ่นข้าว
อืม
หนูทำได้ยังไงอะลูกมันมันจุดมันเด่นมันอยู่ตรงนี้
เอ่อจุดเด่นของเราเนี่ยก็คือข้าวของเรานี่แหละครับที่ไม่เหมือนใคร
นั่น ไง นั่นไง
ข้าวอะไรอะลูก
ข้าวเนี่ยเราใช้เป็นข้าวหอมมะลิกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ แต่เรามีกระบวนการวิธีครับ
ครับ
ที่ใช้วิธีการอบให้มันฟูเป็นเม็ดกลมๆอย่างนี้เลย
ครับ
โดยไม่ผ่านน้ำมันสักหยดเลยครับ
อืม
ครับ
แต่มันฟูกรอบมาก
ใช่
นี่อีก
มีอะไรบ้าง
อันนี้ก็จะแนะนำหน่อยครับ เป็นสินค้าตัวใหม่
มีอะไรบ้างไหม
ตัวนี้เป็นข้าวอย่างเดียว
แม่
ไม่มีน้ำตาลไม่มีน้ำมัน
มาดูสิ
กินเป็น snack ได้เลยครับ
มันจืดๆอย่างงี้จิ้มอะไรได้ลูก
จิ้มจิ้มซอสตอนนี้ที่บิ๊กขายอยู่เวลาออกบูธก็มีน้ำพริกหนุ่มพริกเผานมข้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ใช่แทนแคบหมู
ครับ
เหรอ
มันเป็น
คุณผู้ชม
rice snack
จริง ๆ อันนี้เป็น snack เวลาเรากินเล่นบิ๊กทอดด้วยน้ำมันไหม
อันนี้ไม่ไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรเลยครับมีข้าวอย่างเดียว
คน ที่คนที่ลดน้ำหนักจะชอบมาก
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาไม่สามารถกินอะไรที่มันผ่านการทอดด้วยน้ำมันได้เขาก็จะอย่างนี้พี่ตั๊กถืออันนั้นอะไรลูกบิ๊ก
นี่ไงนี่ไง
อันนี้เป็นข้าวเกรียบฟักทองครับผม
คะ
เก็บว่าว
ใช่ครับเป็นสินค้าตัวใหม่ครับ
กรอบไหมยังกรอบอยู่ไหม
แบ่งบ้างดิ แบ่งแบ่ง
บิ๊กชอบจังเลยอ่ะหนูเอาวิธีคิดจากเด็กๆเออทุกวันนี้คุณยายว่าไง
โบราณมากอะ
คุณยายก็ไม่ว่าแล้วครับ
คุณยายดีใจด้วยนะ
ครับก็สบายใจ
กลับไปเรียนแล้วหรือยังเนี่ย
คือตอนนี้บิ๊กก็เรียนอยู่ครับเรียนที่ไทยนี่แหละครับ
อ่า
เรียนมากรุงเทพ
เท่ากับว่าทุกวันนี้บิ๊กเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยใช่ไหมลูก
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ
เก่งเนาะ
ชื่นใจอ่ะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมไปไหนนะ แล้วไปงานออกบูธถ้าเห็นข้าวกรอบสยามแบบนี้นะ บอกเลยว่าอุดหนุนน้องเถอะ
เถอะ
เพราะอะไรรู้ไหมเป็นเด็กที่มีความคิดสร้างสรรค์พี่ตั๊กยังคุยกับเราบอก เด็กรุ่นเนี้ยเขาไปทำขนมที่มันเป็นฝรั่งฝรั่งชอบก็ได้ แต่เขากลับเอาขนมที่เป็นแบบ
ไทยๆ
เอกลักษณ์ของไทยเราเนี่ยกลับมามาทำแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยขนมไทยมันต้องมันต้องมีแพคเกจจิ้งแบบนี้มันถึงจะมี
ใช่
นี่ไงนี่ไงกำลังจะบอกว่าแพคเกจิ้งเขาเก๋มากเลย
มูลค่า
เป็นเป็นเหมือนไอ้เนี่ยข้าวเกรียบที่มันอยู่ในกล่องน่ะเนาะนี่นี่เป็นกล่องใช่ไหม
นี่ซื้อ
ใช่ครับ
มีเจด้วยนะ
ครับอ๋อที่สำคัญสินค้าเราเป็นเจด้วยอ่า
เออเจด้วย
เห็นไหม
แต่ว่าต้องถือว่าเรามหัศจรรย์กับเขาคือ สิบสาม แค่นั้นนะแต่หนูคิดธุรกิจแล้วแล้วเจ๋งมาก ๆ เลยนะเนี่ยพี่ตั๊กถามนิดนึงบิ๊กคิดว่าอะไรเป็นกุญแจสำคัญให้หนูประสบความสำเร็จ
คือน่าจะสิ่งที่เราชอบผมชอบกินดูตัวก็รู้แล้วคือเราเราชอบกินเราชอบสินค้าเราชอบอะไรก็ทำมันนั้นนะครับง่ายที่สุดแล้ว
อ๋อ
ครับ
เอ้ยหนูชอบคำนี้นะถ้าเราชอบอะไรเราควรทำอันนั้น
ใช่ครับ
อันนี้หนูเอาไปขายตามห้างสรรพสินค้าไหมลูก
ครับก็ในห้างเนี่ยจะมีเป็นตัวนี้ครับเป็นตัวนี้แทน
อ๋อเหรอ
อย่างเดียวใช่
แต่หมายถึงว่าถ้าจะกินอะไรพวกนี้
ครับ
ต้องไปซื้อที่หนูได้ที่เดียว
เราสามารถส่งพัสดุ
ไม่ว่าจะเป็นส่งด้วยวิธีใดบริษัทใดที่รับส่งอ่ะส่งส่งได้ทั่วประเทศ
ส่งได้ทั่วประเทศครับ
อยากให้หนูเอาไปขายในห้างได้ลูกอีกอันนึงเอาไปขายในสนามบินได้
ครับ
เพราะว่าของแบบนี้เป็นของฝาก
ไอ้ตอนนี้บิ๊กมีคิดอะไรเพิ่มอีกไหมขนมมันมีไหม
ครับก็จริงๆเนี่ยตามที่บิ๊กดูไว้ก็เป็นพัฒนาสินค้าตัวใหม่สองตัวนี้แต่ว่าเราจะมีพัฒนาเป็นแบบ low fat แล้วก็หลายๆรสชาติอะครับ
เห็นบอกหนูจะทำซีเรียล
ซีเรียลตัวนี้ก็คืออยู่ในระหว่างกระบวนการนะครับ
ถ้าทำแล้วหนูเอาส่งมาให้พี่หน่อยได้ไหมลูก ป้าก็ได้อะทุกคนนี้เป็นป้าหนูได้หมดแล้วนะเนี่ย
พี่ดีกว่า
พี่ดีกว่าโถปากหวาน
ตักแนะนำนะลูกควรทำเป็นรสแบบพวกแบบรสต้มยำรสซีฟู้ด
ครับมีมีมีบาร์บีคิว
มีทุเรียนไหมเห็นไหม
มีทุเรียน
มีทุเรียน
ทำไมวันนี้ไม่เอามา
ยังไม่อันนั้นยังไม่ได้วางขาย
แล้วรีบเชิญมันมาทำไมอ่ะ
จะรอไงเขาก็มาบอกไงว่าเขาคิดแล้วเขาคิดแล้ว
มาให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าความสามารถของเด็กคนหนึ่งคุณผู้ชมอย่าลืมนะว่าเขาไม่ได้ทำแค่วันนี้แล้วพรุ่งนี้รวยแต่เขาผ่านวิธีการคิดแล้วคิดอีกทำซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยความอดทนน้องเป็นเลิศมาก
เจ๋งมาก
ถ้าคนเราที่มีความอดทนแบบนี้เหมือนพวกเราอะเราทำงานกันมาตั้งได้ตั้งแต่วันละร้อยแล้วทุกวันนี้เราก็ยังได้วันละร้อยเรายังอดทนเลยเรายังอดทนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอเหรอ
ใจหายเลยนึกว่ารวมอันนี้ด้วยเลยกัน
มีหลายๆคนที่แบบว่าพอเริ่มต้นพอไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็ท้อก็ถอยอย่างเงี้ยหนูมีวิธีจะให้กำลังใจส่งกำลังใจให้เขาได้
พวกเขายังไง
ก็จริงๆเนี่ยที่บิ๊กทำมาบิ๊กก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงทุกวันนี้แต่ว่าถามว่าสำเร็จไหมตอนนี้บิ๊กก็ยังไม่สำเร็จมันก็เพิ่งเริ่มต้นซะมากกว่าเราเราชอบอะไรอย่างที่แจ้งไปคือเราชอบอะไรให้ทำสิ่งนั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือต้องลงมือทำคิดแล้วไม่ทำก็มีอยู่แค่นั้นครับ
ไม่ทันเนาะก็แค่นั้น
น่ารักดี
ชื่นชมลูกชื่นชมบิ๊กเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนทำมาหากินไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะคุณผู้ชมค่ะพอพูดถึงรายการผู้หญิงทำมาหากินนึกถึงผู้หญิงคุณผู้ชมค่ะเด็กผู้ชายคนหนึ่งจากอายุสิบสามจนถึงวันนี้เขาประสบความสำเร็จและตอนนี้ก็กลับไปเรียนแล้วเป็นกำลังใจให้บิ๊กนะลูกนะทำต่อไปลูกลงทุนทำแล้วก็ทำอย่างที่หนูทำอย่างระมัดระวังและอดทนหนูจะประสบความสำเร็จขอบคุณบิ๊กมากเลยลูกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เราเห็นเด็กน้อยที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ด้วยความมุ่งมั่นมานะอดทนลองผิดลองถูกจนมาถึงทุกวันนี้ได้แต่ช่วงหน้ามีผู้หญิงผู้หญิงอีกคนหนึ่งมุ่งมั่นมานะอดทนจนถึงวันนี้เป็นใครสักครู่เดียวค่ะมาพบกับผู้หญิงที่ขยันทำมาหา กินคุณผู้ชมเริ่มต้นจากสิ่งที่ตัวเองรัก พอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อยากให้ให้สิ่งที่เรารักเนี่ยไปงอกเงยในคนที่เรารักรอบข้างด้วย เธอนั่งกับเราตรงนี้แล้วค่ะ คุณหนิงภัควดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหนิงจากเลคแคปจริง ๆ แล้วคุณหนิงทำอะไรมาก่อน
ก็ตั้งจริงค้าขายตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็ชอบแบบว่าทำนู่นทำนี่ขายตั้งแต่เด็กเพราะที่บ้านเนี่ยค้าขายค่ะ แล้วก็ที่ทำเนี่ยต้องบอกว่าเราทำแต่ของคุณภาพ เราก็เลยรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยหล่อหลอมเราว่าถ้าเกิดคุณของคุณภาพเนี่ยจะอยู่ยาว เราก็เลยคิดตรงเนี้ยตลอดว่าถ้าเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องทำของคุณภาพเพื่อให้คนเนี่ยได้ใช้แล้วเขาไม่มาว่าเรา
เด็กๆเคยขายของไหมเคยขายของไหม
ก็ ขายมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะที่บ้านมีสวน
ที่บ้านทำเป็นสวนไง
แล้วก็ขายขายข้าวขายอะไรอย่างเงี้ย
พี่ตั๊กกับคุณแม่จอมขายเลย ถ้าตามพี่ตั๊กไปแต่พี่ตั๊กไม่ได้แบบเลยอ่ะ
ไม่ได้อะไรของแม่มาตั้งนิดเลย ทำไมอย่างนั้นนะ
แล้วเราขายอะไรเป็นบ้างอ่ะ
ก็ถังแตกไงขายขนมถังแตกแต่เด็กเลย
เออ
แล้วพอโตมาล่ะ
ฮะ
พอโตมาเป็นสาว
ก็มีผัวไงก็มีผัวไง
จบ จบไหม
ด้วยความที่เป็นคนมีหัวทางด้านการค้าขายสำหรับคุณหนิงนะโตมาก็เลยทำธุรกิจตัวนี้
ใช่ค่ะ
ธุรกิจตัวนี้เริ่มมายังไงทำไมเป็นเล็กแคป
เริ่มจากคุณแม่ด้วยค่ะเพราะคุณแม่เนี่ยก่อนหน้านี้คือค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องเข่าแล้วก็
คุณแม่อายุเท่าไหร่ลูก
ตอนนั้นที่คุณแม่เป็นเนี่ยประมาณไม่ถึงหกสิบเลยค่ะ
เป็นเร็ว
แล้วนะ
เป็นอ้วนไหมคะท่านอ้วนไหมคะ
คุณแม่สมัยก่อนคืออ้วนเพราะว่าไปไหนไม่ค่อยสะดวกไงคะก็คือแบบพอคุณแม่เขาเริ่มดีขึ้นเขาก็จะเริ่มแบบว่ากระฉับกระเฉงขึ้นน้ำหนักลดอย่างอย่างหนิงเองหนิงก็แบบว่าพอเริ่มดีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่อยที่จะสนุกกับการเดินทาง
ใช่เราก็เลยมาด้วยว่าเออใช้สมุนไพรดีกว่าเพราะที่บ้านจริงๆเป็นคนจีนหนิงก็กินแบบยาจีนตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะที่แบบต้มแบบเหม็นๆกินเนี่ยเราก็กินได้แต่เราก็มาคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าแบบเป็นคนปัจจุบันเนี่ยเขาคงกินไม่ได้หรอกเขาแบบ
ใช่
กินยากนะ
ใช่ทีนี้แต่ว่าหนิงก็ไปปรึกษาคุณหมอซึ่งเป็นหมอแผนปัจจุบันแต่ว่าเผอิญมาเรียนด้านสมุนไพรแล้วเขาใช้มาเป็นสิบปีอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเอาจากสูตรนั้นเนี่ยแล้วมาปรับเป็นให้เป็นแคปซูลซึ่งมันก็ใช้ความเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้คนแบบรุ่นเราเนี่ยทานได้
กินง่ายขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าหนึ่งเนี่ยพี่แหม่มกว่าจะลงทุนกว่าจะมาเป็นเล็กแคปเนี่ยนะคะน้องใช้เวลาเป็นสิบปีเลยพี่แหม่ม
ใช่
ลงทุนเป็นล้านเลย
หนิงว่าเกินมากด้วยค่ะเพราะใช่ค่ะเพราะว่า
บางอย่างมันแพง
แพงจริงๆค่ะแล้วเวลาเราทดสอบเนี่ยมันจะต้องใช้กับคนแบบเป็นหลายพันคนแล้วแบบอีกอย่างสูตรที่ได้มาเนี่ยค่ะต้องบอกว่าเสียไปเป็นพันสูตรเลยนะคะ
สุดท้ายเหลือแค่
สูตรนี้แหละค่ะก็เลยออกมาเป็นอันนี้
สูตรนี้คุณผู้ชมค่ะใช้เวลาสิบปีนะคะต้องบอกเลยค่อยๆคิดค่อยๆทำมาแล้วคุณแม่ก็คือเป็นคนหนึ่งที่ได้ผ่านการทดลองใช้หลังจากใช้นานแค่ไหนคุณแม่
เริ่มแบบไม่บ่นแล้วอย่างตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยสามารถแบบขึ้นมาลุกมานั่งได้เราก็เริ่มรู้สึกว่าเอออันเนี้ยคลายดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือก้มได้อย่างเงี้ยค่ะอะไรที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายตัว
ในในเล็กแคปเนี่ยมีส่วนผสมของสมุนไพรอะไรบ้าง
มาดูกันค่ะ
สมุนไพรทั้งหมดเจ็ดชนิดเลยค่ะก็คือตั้งแต่โสมที่แพงแล้วค่ะ
กี่ชนิดนะคะ
เจ็ดชนิดค่ะ
ทั้งหมดเจ็ดชนิดนะคะคุณผู้ชมเป็นสมุนไพรจีน
ค่ะ
สมุนไพรจีนทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะเป็นนำเข้าค่ะมีโสมเห็ดหลินจือนะคะโกจิเบอร์รี่ขมิ้นตังกุยนะคะแล้วก็เจียววูหลานทั้งทั้งหมดเนี่ย เรารวมเป็นสูตรใช่ค่ะก็คือทั้งหมดเนี่ยรวมเป็นสูตรที่สกัดเข้มข้นด้วยคือไม่ใช่แบบสูตรทั่วไป
อันนี้เจียวกุหลาน อืม
อืม
คือนอกจากจะเป็นสูตรยากแล้วนะคะยังต้องเอาไปสกัดให้ให้มากกว่าทั่วไป
โอ
แล้วก็คือให้เข้มข้นแล้วยังเอาใส่แคปซูลที่เป็นแบบความ
้
modern เข้าไปคือคุณจะสามารถทานได้แล้วอย่างเนี่ยที่หนิงเล่าให้คือว่าโสมเนี่ยต้องไม่อายุต่ำๆนะคะต้องหกปีขึ้นไป
แล้วแล้วทานยังไงอะคะคุณหนิงคะ
ค่ะก็ปกติก็คือทานสามเม็ดแค่ต่อมื้อเองค่ะซองแบบกินเป็นเม็ดค่ะ
หมายถึงว่าทานครั้งเดียวเลยสามแคปซูลหรือว่ากระจายกันทานคะคุณหนิงค่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อสามสามแคปซูลต่อครั้งเลยค่ะ
อ๋อสามแคปซูลต่อครั้งเลยคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
นี่ไงคุณแม่
นี่
ต่อมื้อ
ใช่ค่ะ
ฉีกเลยนะพี่ตั๊กลองฉีกเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม
ได้เลยค่ะ
อ่ามา
ขา
เร็วได้เลย
มามา
คุณแม่กำลังกรอบแกรบอยู่พอดี
ค่ะ
เนี่ยนะเนี่ยฉีกแล้วจะ
<laughs>
จริง
เป็นข้างในก็
จริงๆ
<laughs>
จะเป็น
ใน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 วงการเองก็มีทานหลาย
อ๋อ
ค่ะ
ท่านนะคะ
ใช่ค่ะ
มีใครบ้างคะคุณหนิงขา
เออ
ก็เมื่อกี้ถึงเพิ่งโทรคุยกับอาโยอยู่อาโยก็ทานยา
ไม่โยเหรอไม่โย
ใช่ค่ะ
อ่ะมีมีคุณโย
อ่าแล้วก็
คุณโยแล้ว
ค่ะแล้วก็
มี
ก็
คุณยาย่าหญิงค่ะ
น้องหญิง
แล้วมีโปรโมชั่นดีๆไหมคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าโปรโมชั่นวันนี้มาพิเศษมากนะคะก็คือ
อ่าฮะ
ไม่พิเศษอย่ามานะคะ
ค่ะ
ขอกินได้แบบทั้งบ้าน
ก็หนึ่งหนึ่งกล่องใหญ่อันนี้นะคะหนิงก็จะแถมอีกห้ากล่องเล็กตรงนี้ให้เลย
ฮะ
คือพิเศษสุดๆ ค่ะ
Oh my god
คือจากราคาปกติ สองพัน แปดร้อย
Oh my god
หมั่นไส้
แม่จ๋าแม่จ๋า
เอาเลยค่ะจัดเลยค่ะก็เหลือแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเองนะคะ
จากราคาเดิมเท่าไหร่คะ
สองพันแปดร้อยค่ะก็คือเหลือแค่
คุณ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เอง
โอ้โ
อ๋
ค่ะ
หพัน
อ
แล้วกินได้ทั้งบ้านอีกต่างหาก
แปด
อ๋อกินได้ทั้งบ้านจริงๆอันนี้
ค่ะ
ใช่กินได้ทั้งบ้านคุณผู้ชมค่ะ
นะคะ
ไม่ต้องตีกัน
ซื้อหนึ่งกล่องแถมห้ากล่อง
แถมอีกห้า
ค่ะแล้วก็หนิงบอกว่าถ้าเกิดซื้อทั้งหมดเนี่ยสามเซตเนี่ยนะคะหนิงแถมอันนี้เลยพญาผู้คำค่ะก็คืออันนี้ของพิเศษที่บ้านทำ
อืม
เป็น
ขึ้นมาอันนี้อ่าก็
เป็นอะไรคะ
อ๋อ
คือช่วยเรื่องวาสนาบุญบารมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะโชคลาภแล้วก็เอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปอะไร
โชคลาภ
เขาเรียกว่าอะไรนะน้องหนิง
เงี้ยค่ะ อันนี้หนิงทำนะคะอันนี้คือพญาผู้คำค่ะพี่
คุณผู้ชมค่ะต้องโทรเดี๋ยวนี้นะคะตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยค่ะเพราะฉะนั้นต้องโทรเดี๋ยวนี้ที่
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์สอง
หนึ่งหนึ่งสาม
สาม
หนึ่ง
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 หนึ่งสาม
สาม
สาม
สามหรือว่า
สาม
add ไลน์ tv หนึ่งหนึ่งสามสาม มี คิวอาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอด้วยคุณผู้ชม
คิว อาร์ code ด้วย
เออ
สามารถเอาโทรศัพท์ของคุณนะบรรดาบรรดาคุณตาคุณยายนะเดินมา
สแกนเลย
เออ
เดินมาคุณปู่ขาเดินมา
เดินไปไหนอ่ะ
แล้วจ่อเข้ามาในคิว
ที่จอทีวีเออ
อาร์ Code เลย คิว อาร์ Code เลย
ค่ะ
จะได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไปนะคะเอาเก็บไว้รับประทานลงทุนหนึ่งครั้งกินได้ทั้งบ้านจริง
นะ
ใช
หมู่บ้าน
่
ใช่
ๆโอ้วันนี้จริงๆขอชื่นชมผู้หญิงคนนี้เก่ง
อืม
ขอบคุณมากนะคะ
มาก สามารถที่จะเดินทางพาตัวเองมาจนถึงสิบปีได้
ขอบคุณค่ะ
นะ
ถึงได้เห็นเป็น Product ดีๆแบบนี้เอา
ค่ะ
ค่ะ
ไว้ในบ้านคุณค่ะขอบคุณน้องหนิงค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะค
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ะ
ค่ะ
มาอีกนะลูกนะมี Product อะไรอีกมาอีก
อ่า
มีค่ะของดีๆมีเยอะค่ะ
อ่ามาบอกมาบอก
นี่ และที่สำคัญอะไรที่มูเอามา
อันนี้ก็เยอะค่ะชอบดื่มเป็นการส่วนตัว
ใช่ไหมโอ้งี้คุยกันยาวหมดเวลายังจ้า
เวลาหมดแล้ว
แล้วค่ะ
อ่ะคำคม
ค่ะ
ฮะ คำเข้าแล้วเหรอ
เอางี้
อ่า
ถ้าอ่านผิดกำไร
ฮะ
เกล็ดมังกร
อ่าทำไมฮะ
คุณต้องซื้อ
อ่ มามามาคำคมของเรานะคะ ที่ทุกคนรอคอยเรามาอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะ สวยแค่ไหนก็ไม่อะไรไม่ได้ไม่ไหว
เฮ้ยไม่ใช่สองร้อยแล้วเจ๊สองร้อยแล้ว
ห้าสี่สามสองสวยแค่ไหนก็ไม่ไหวเท่าเงินสดนะจ๊ะ
เอาล่ะ
เวลาหมดแล้ว
ติดตามรายการผู้หญิงทำมาหากินได้ใหม่นะคะบ่ายโมงตรงจันทร์ถึงศุกร์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ